ครับวันนี้เรา FORTUNER 2.7 ใช้แก๊สมา ทดสอบนะฮะ รถคันนี้ รถเดิมจริงๆเลยนะครับรถครอบครัวใช้ หลักๆก็แก๊สอยู่แล้วแหละนะครับเนื่องจากน้ำมันตอนนี้มันแพงมหากาฬเลยนะก็ต้องใช้หาทางเลือกกันเองนะครับ จะไปซื้อรถไฟฟ้าก็ ต้องเสียเงินนะฮะต้องผ่อนต้องอะไรนะครับบางคนก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ ผมว่าเอารถมาปรับแต่ง เสียเงินไม่กี่พัน ใช้ยาวๆไม่ต้องไปผ่อนรถใหม่ด้วยนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าเพราะตัวผมก็ยังใช้รถ MG3 ของผมใช้มานะฮะ เป็นปีแล้วนะครับ ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทก็ ไม่ได้เป็นภาระอะไรเยอะแยะนะฮะยุคนี้มันต้องประหยัดเงินหน่อยนะ ก็ใช้จนผ่อนหมดไปแล้วใช้แก๊สเครื่องก็ยังอยู่ปกตินะครับวิ่งประหยัดแก๊สใช้ทุกวันนะครับ คือ ตามเศรษฐกิจนะครับ ก็คันนี้เป็น FORTUNER นะครับ รถเดิมๆนะครับมาปรับแต่งนะครับใช้แก๊สม้าเดิม 99 หลังจาก remap แล้วเนี่ย118 ตัวขึ้นมาประมาณ 20 ตัวนะครับ ใช้แก๊ส ตอนนี้เราก็ปรับจูนจากโบเนโนมาส่วนหนึ่งนะครับ แต่มาไล่ดูข้างล่างหน่อยนะครับ รถคันนี้เดิมที ต้องบอกว่าวิ่งไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี ไม่ได้แย่แต่ไม่ดีนะครับคือไม่แย่ก็คือว่า ในรถที่ว่าวิ่งไมล์270,000 270,000เนี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ คันนี้ไมล์270,000คือวิ่งขนาดเนี้ยมันถือว่ามันไม่แย่ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามันประมาณนี้แหละเพราะกำลังมันก็สูญหายไปเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราเอาความจริงมานะฮะก็คือมันจะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถามว่า หลังจากปรับแต่งแล้วเนี่ย แน่นอนมันต้องดีกว่าเดิม นะครับเพราะเราต้องการปรับแต่งให้ มันวิ่งกระชับกว่าเดิมแล้วก็แรงกว่าเดิมนะครับตอนนี้ ถามว่ารถคันนี้ จะประหยัดแก๊สมากไหม อาจจะไม่ได้มาก แต่ได้กำลัง คือพูดง่ายๆคันนี้ก็คือมันมี2ทางก็คือว่า กินเท่าเก่าแหละ แต่วิ่งกว่าเดิมแน่นอน 100% ไอ้วิ่งเนี่ยวิ่งแน่ๆ 100% แต่กับอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะประหยัดกว่านิดนึงหรืออาจจะไม่เท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ออกมาลองเช็คดูนะครับ คือคันนี้เดิมทีวิ่งมันเป็น2ขยักอยู่ช่วง แบบช่วง 4,000 จะไม่ค่อยไปนะฮะแล้วช่วงต้นจะหนืดมากเหยียบกว่าจะขึ้น100เนี่ย เข็นเหนื่อยกันอยู่นะฮะ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะครับ โอ้เบาเลยนะฮะ เสียงเครื่องแวดเบาเลยนะฮะ โอ้เดินแบบแม่งเดินคนละเรื่องนะครับ ดีมากนะครับ เดินดีมาก เดินไหลเลยนะครับ โหเบาเลยเมื่อกี้นะครับ กด คือขามานี่กด1 2นั้นมันรอบมันแบบ เข็มไมล์มันแบบเงี้ยสั่นสั่นสั่นคือมันไม่อยากจะไปอะนะครับ มันไม่ไปกับเรานะฮะเราพยายามเค้นมันมันก็ไม่ไปนะฮะ มันก็เข็มไมล์สั่นสั่นสั่นคือแบบ ไม่ใช่แรงนะคือไม่อยากจะไปคือมันพยายามจะตกลงนะครับ คราวนี้ นะครับ หลังจาก reflash ใหม่แล้วเนี่ย แน่นอนก็คือกำลังมาแล้วนะครับ แต่ว่า คือเราก็มาปรับแต่งแก๊สบนพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ดู lambda ว่า มันมากไปหรือเปล่านะครับ เหมาะสมหรือเปล่านะครับ ก็คือผมมองแล้วมันน่าจะเดี๋ยวผมนิดนึงนะครับ ผมเห็นสเกลมันแล้วนะครับ มัน ก็ขับแล้วดูในใจอยู่นะว่ามันประมาณไหนนะครับ นะครับ มันแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ช่วงสเกลตัวนี้มัน แจ๋วเลยครับ ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ ช่วงต้น แลมด้ากับตัว รถเนี่ยสัมพันธ์กัน คือ จ่ายแก๊สได้น้อยที่สุด แต่ยังมีกำลังเหมือนเดิม อันนี้คือประหยัดแน่นอนณจุดนี้นะฮะ บางครั้ง ส่วนผสมที่ทิ้งทิ้งขว้างๆไปนะครับ มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะ แต่ตรงเนี้ย เมื่อกี้แลมด้ามันลงมาต่ำแต่เราปรับขึ้นไปสูง แต่กำลังเนี่ยกลับเท่าเดิมเลย แน่นอนไอ้ตรงนั้นคือหมายถึงว่าเผาทิ้งเลยเล่นๆนะฮะไม่มีผลอะไรนะ เพราะนั้นเราก็ต้องปรับให้เข้านะ คือบางทีเนี่ยบนไดโน่แล้วมันได้แล้วแหละนะครับ ถ้าเอาจริงคือมันได้แล้ว แต่ว่า พอมาเจอโหลดจริงเนี่ยเราก็มาดูว่ามัน match ขนาดไหนนะฮะคือโอเคมัน พอโหลดจริงแล้วมันมาเก็บอีกเล็กน้อยก็คือผมว่ามันโอเคกว่านะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะนั่งจูนแต่ว่า คือคนขับมันก็ขับไม่เหมือนเราอีก เราก็เลยต้องเนี่ยขับแล้วก็คือ เราจำสเกลได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วเราก็หาที่จอดแล้วก็ปรับดีกว่า เพราะว่าบางทีให้คนอื่นขับ มันไม่เหมือนเราขับเองเราบางทีเราต้องการแบบ กดคันเร่งตรงนี้ยกดูอะไรประมาณนี้มันจะเหมือน ถ้าเราขับเองมันจะออกมาดีกว่านะครับ ผมก็เลยตอนหลังขับเองดีกว่านะครับ แต่ถามว่า คือ จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่มีประสบการณ์จูนรถ แข่งมาเนี่ยมันตามันจะมองไม่ทันหรอกฮะนะเอาโดยคนปกติตาจะมองไม่ทัน คือจำไม่ได้แล้วพอวิ่งวิ่งเนี่ยจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่อย่างผมเนี่ยคือประเมินรอบได้ว่าหันไปมองปุ๊บก็จะรู้เลยว่ามันอยู่ตรงประมาณเนี้ยแล้วก็ อันนี้เท่านี้เราจะปรับลงเท่าไหร่นะฮะเราก็จะรู้แล้วนะครับ โอ้ตอนนี้คือแบบ คันเร่งแบบ เหยียบรถ เบาหวิวเลยนะฮะกดปื๊ดขึ้นแบบ แก๊สแบบจ่ายแบบน้อยนะครับแต่ รถเดิน เสียงท่อเนี่ยคนละเสียงกับตอนมาแน่นอนนะครับ ถ้าฟังออกนะฮะถ้าเจ้าของรถฟังแล้วสังเกตนะครับเสียงท่อมันจะใสกว่าเสียงมันจะออกแบบหวานๆกว่านะฮะเพราะการเผาไหม้ มันจุดระเบิดได้หมดจดกว่านะครับเผาไหม้หมดจดมันจะเกิดเสียงที่ แตกต่างกับรถที่ว่าเผาไหม้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับกดไปเบาๆเนี่ยนะครับ เดิน คือไมล์เนี่ยเดินแข่งกับรอบอะไมล์เดินเร็วกว่ารอบรถที่แรงเนี่ยที่จะประหยัดน้ำมันได้ไมล์ต้องเดินเร็วกว่ารอบนะไม่ให้รอบเดินนะ ถ้ารอบเดินนี่กินนะครับ แต่เนี่ยไมล์เดินแซงเลยนะฮะแต่รอบอะไม่เดินเท่าไหร่นะครับ แต่มี speed อันนี้เขาเรียกรถมีแรงม้านะครับ เพราะเราจูนมันขึ้นมา20ม้าแรงบิดขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับแต่พวงมาลัยไม่ได้เลยสั่นจะพัก โอ้สั่นดึกๆๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมเห็นสเกลแล้วว่าผมจะต้องไปปรับตรงไหนมันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับช่วงนี้ ดีมากนะครับดีนะครับนิดเดียวปรับอีกสัก 2-3 จุดก็น่าจะ โหเหยียบเบาคนละเรื่องคนละคันเลยนะฮะ เดิมทีนี่ขึ้น100มันไม่ไหวอะนะครับ อันเนี้ยถ้าช่วงเนี้ย ประหยัดไว้ประหยัดแก๊สกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เดิมที แก๊สจ่ายประมาณนี้ แต่รถวิ่งไม่ได้ speed แบบนี้ แก๊สจ่ายประมาณนี้แต่รถวิ่ง speed ไม่ได้แบบนี้นะครับ speed ได้ช้ากว่าอันนี้แน่นอน speed ไวกว่าถึงไวกว่านะครับ ก็บอกได้เลยนะครับไม่ได้แย่กว่าเดิมแน่นอนเรื่องการประหยัดนะฮะคืออาจจะเสมอตัวหรือว่าจะดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ที่รู้ๆกำลังการขับขี่นี่แบบ performance ดีมากนะครับ โอ้แต่ช่วงล่างไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยเหมือนกันช่วงล่างนะครับเจอลมโบกๆนี่ โอ้โห ขี่ดีเลยนะครับ ขี่ดีมากนะครับ มันมีส่วนผสมแบบติดตาอยู่นิดๆนะครับ ต้องเดี๋ยวต้องปรับเดี๋ยวหาที่โล่งๆจอดปรับ แต่รู้แล้วว่ามันอยู่แถวๆบริเวณไหนนะ โอ้ขี่ดีนะครับ มา ตอนนี้ผมจะขับลองทุกคันเลยนะ ขับลองทุกคันนะฮะ เพราะว่าที่เราต้องลองเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามัน การปรับแต่งไปเนี่ยมันความรู้สึก feeling มันประมาณไหนแล้วก็คือมันเราจะเอาอะไรเพิ่มเอาอะไรลดได้ตรงไหนนะคันนี้มัน character มาเป็นยังไงเราจะได้ทำให้มันดีนะครับ โอ้เบาเลยนะครับ เสียงท่อแบบ คือใสมากนะครับ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้คือจะได้ยินเสียงท่อที่ใสมากนะครับ โอ้โห แจ๋วเลยครับ เสียงท่อ ใสจริงๆนะฮะ คันนี้ก็เมื่อกี้มีไฟโชว์นะครับ อันนี้ แก้ไฟล์ไปแล้วอัดไฟล์ไปไฟล์ไม่โชว์แล้วนะครับ มีโค้ดอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้แก้ไปแล้วนะครับ <laughs> วันหนึ่งทำคันนู้นวันนี้นะฮะบางทีโค้ดอะไรนี่ก็บางทีก็หลงลืมกันนะครับ อ๋อ2237นะครับแก้ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรพวกโค้ดจุกจิกนิดหน่อย คันนี้มีการปรับวาล์วแปรผัน VVTi ด้วยก็คือว่า วาล์วแปรผันคืออะไรนะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจวาล์วแปรผัน VVTi คือตัวเนี้ย ปกติ Cam ID เนี่ย เขาจะเปิดมีช่วงจังหวะของเขานะฮะแต่ VVTi คือการ Advanced Cam ID ให้เปิดล่วงหน้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะได้ประจุอากาศเข้าได้เยอะกว่าเดิม พอเวลาเราบิด Cam ID ล่วงหน้าเล็กน้อยเนี่ยมันทำให้ประจุอากาศได้ปริมาณมากกว่าเดิมนะครับ มันก็จะทำให้การสันดาปตรงนั้นอะรุนแรงขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเพิ่มอากาศ เพิ่มอากาศให้เครื่องยนต์ การเพิ่มอากาศให้เครื่องยนต์ NA เนี่ยมันทำได้แค่การบิดแคม เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนท่อ ID นะครับ มันทำได้แค่นี้นะครับ มันทำอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ การเพิ่มอากาศให้กับเครื่องยนต์ NA